ทางผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ครับ ครับ
จำนวนไม่น้อยเลยนะเขามีการร้องเรียนผ่านสายด่วนช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าห้ามานะครับเขาบอกว่าเขาพบพฤติกรรมที่แท็กซี่เนี่ยปฏิเสธการรับแล้วก็การให้บริการผู้โดยสาร
อาครับ ครับ อืม ครับ
ในบริเวณแหล่งและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกโดนปฏิเสธตลอดซึ่งเขาบอกว่าแบบนี้มันสร้างความเสียหาย
ครับ อา ครับ อา
ต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยนะครับทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเองเขาพิจารณาพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยของแท็กซี่แล้วเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะ
ครับ ครับ อา ครับ
สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของคนไทยแล้วก็บั่นทอนความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวอย่างมาก
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่แข่งขันกันระหว่าง
อืม
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในหลายๆประเทศนะครับทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเขาเลยถือว่าโอกาสนี้เลยขอเลยนะขอแสดงความห่วงใยและฝากเตือนไปยังผู้ให้บริการรถรับจ้างสาธารณะ
ครับ ครับ
ทุกประเภทเลยนะ
ครับ
ขอความกรุณาอย่าแสดงพฤติกรรมที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพกับนักท่องเที่ยวเลยเพราะมันจะส่งผลต่อการท่องเที่ยวมากๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวของเราเนี่ยถือว่ามาดีแล้ว
อาครับ ครับ
หลายสถาบันระหว่างประเทศที่ทำความสำรวจเราจะเห็นตามโพลต่างๆของของต่างชาติหรืออย่างเงี้ยเขาจะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายเป็นจุดหมายลำดับต้นๆของโลกในการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นแล้วการกระทำที่ไม่เป็นมืออาชีพแบบนี้มันจะส่งผลมากๆนะครับแล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดที่ประสบปัญหาเรียกรถบริการสาธารณะแล้วถูกปฏิเสธ
อาใช่ๆ ๆๆครับ อืม ใช่ครับ ครับ อา ครับ
ให้ถ่ายภาพรถ
อา
ถ่ายภาพทะเบียนรถเอาไว้จากนั้นโทรแจ้งสายด่วนช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
ครับ
ซึ่งตำรวจท่องเที่ยวเขาจะรับเรื่องและประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะให้ดำเนินการกับผู้ขับขี่รถบริการสาธารณะคันนั้นแหละตามระเบียบและกฎหมายต่อไปนะครับถ้ากรมการขนส่งพิจารณาแล้วเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆก็อาจจะมีบทลงโทษที่อาจจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพอาจจะเป็นการพักใบขับขี่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นส่วนที่กรมการขนส่งทางบกเขาจะจัดการต่อไป
ครับ อา ครับ อาครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนและสังคมช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้นะเพื่อช่วยกันขจัดผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะเนี่ยที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพให้เลิกทำแบบนี้ซะนะครับ
อา ครับ อา นะครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก